เอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมนี่ขอนำเสนอนะครับผมข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับนั่นก็คือ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ครับพี่น้องครับนี่ซึ่งตอนนี้มีอายุได้หกสิบห้าวันครับผม บุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมเราอยู่กันที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ กับข้าวนะครับประมาณห้าสายพันธุ์นะครับผมนี่ที่ทำการเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลนาปังนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับอย่างที่ผมได้ไตเติ้ลให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ครับ เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับเพิ่งทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ในพื้นที่ของโคกหนองนาท่ามมะค่ามหาสารคามของเฮาเป็นปีแรกครับผมนี่ซึ่งตอนนี้มีพี่น้องป้องปายนะครับทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับมาเบิ่งข้าวสายพันธุ์นี่เนาะครับผมนี่เนาะซึ่งตอนนี้ยังที่ผมได้ไตเติ้ลให้พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับว่าอายุเพียงหกสิบห้าวันเท่านั้นนะครับซึ่งมีอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าวันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับพ่อพี่น้องเนี่ยโอ้ยตอบรับดีคักปันยังครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับเบื้องต้นเข้ามาเบิ่งทางคันแท้นะครับเส้นนี้เนาะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือนี่คือ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ครับผมส่วนทางด้านขวามือนี่ครับตอนนี้กำลังถอกเนาะกำลังเริ่มออกรวงครับผม ไก่ทองคำแปดเก้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งลักษณะนะครับของ เอ่อต้นเขานะครับผม ของ ใบเขานะครับ สำหรับ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ก่อนที่เฮาสิมาเว้ารายละเอียดต่างๆกันนะครับเอาให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งครับผมเห็นบ่ ปาดนี่เห็นบ่ สั้นสังหลังอยู่ครับพี่น้องครับนี่นี่คือลักษณะ ประการแรกนี่ครับที่ผมมีความประทับใจ อ่าและก็ พ่อให้พี่น้องป้องปายนะครับได้รับการตอบรับที่ว่าเนี่ยนะครับผม แล้วก็พ่อให้พี่น้องป้องปายนะครับที่เพิ่นประทับใจอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าลักษณะของต้นครับผมพี่น้องครับเห็นบ่ นี่ขนาดว่านที่ทีนะครับพี่น้องครับนี่ก็ยังบ่ใบกองเนาะ เป็นใบตรงนะครับแล้วก็สันสังหลางเลยนะครับผมนี่เนาะ ประการแรกที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าลักษณะพันธุ์ของเขาครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้นี่ครับผม นี่ สิมีลักษณะแบบนี้นะครับประการที่สองก็คือ เราได้ปุ๋ยดีนะครับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับผม เขียวทนเขียวนานแล้วก็เขียวใบตั้งครับผมนี่เนาะ ทั้งสูตรแตกรากแตกกอนะครับแล้วก็สูตรรับรวงครับพี่น้องครับก็เลยเฮ็ดให้สั้นแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาวันนี้เขาไปเบิ่งตรงบริเวณกอเถียนชัดครับผมพี่น้องไปกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่เขามาเบิ่งแก่มาเบิ่งมุมทั้งนี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะแต่ก่อนเขาสิไปเบิ่งนะครับลักษณะของกอเขาเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยู่ในระยะใดนะครับมาเบิ่งนะครับผมนี่ สำหรับนาแปลงนี้บริหารจัดการหญ้าโดยแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่นี่เบอร์โทรพร้อมเด้อ นี่อยากให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งว่าหญ้าบ่มีพ่อเส้นเลยครับพี่น้องครับ หญ้าไม่มีแม้แต่เส้นเดียวมีแต่เข่าอ้อยต้อยครับ โดยมีการบริหารจัดการหญ้านะครับโดยแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งเขามีทั้งชุดของสารกำจัดหญ้านะครับที่เป็นลักษณะคุมเลน คุมค่านะครับและนอกจากนั้นกำจัดหญ้าขนาดเล็กแล้วก็การกำจัดหญ้าขนาดใหญ่นะครับที่ครบวงจรครับผมให้ผู้ใดมีหญ้าหลายๆนี่ให้โทรปรึกษาเด้อนี่ครับผมนี่เนาะ แฮปปี้การเกษตรครับนี่เบอร์โทรครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาเข้าไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่แก่ทั้งนี้ครับผม สำหรับ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก ของเราครับผมพี่น้องครับนี่ อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งทั้งนี้ครับผม ลักษณะของก่อเนาะเอาขามห้องเมียง ทั้งนี้มาจักน้อยครับผมนี่ นี่เป็นตรงบริเวณที่ เห็นได้ชัดนะครับลักษณะของต้นลักษณะของก่อครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดๆนี่ครับนี่คือลักษณะของต้นลักษณะของกอของ วาย ที ศูนย์ ศูนย์ หก กอเดียวครับผมนี่ เออว่ามียี่สิบต้นครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งถามว่าช่วงนี้อยู่ระยะ ที่เท่าไหร่แล้วนะครับซึ่งถามว่าตอนนี้นี่ เอ่ออายุหกสิบห้ามือกับตอนนี้ก็กลมแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ม่านแล้วเนาะ บางส่วนก็กลมบางส่วนก็มานแล้วนะครับผม นี่เห็นบ่เบิ่งลักษณะใบครับพี่น้องครับเห็นบ่ บุ้ยใบตั้งสบลบอยู่ครับผมและก็ลักษณะของ เปิ้นของใบนี่ครับเห็นบ่ครับใบบักใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ไม่ไม่เขียวปื้อๆครับแต่เป็นเขียวแบบ สว่างสว่างเนาะนี่แหละคือคือเขียวบ่แม่นยูเรียครับผม เนื่องจากว่าใช้สูตรล่าสุดนะครับสูตรรับดวง สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ตามแมวเงินเนาะ เอา ให้พี่น้องเบิ้งอีกนะครับผมนี่เบิ้งลักษณะของการแตกกอนี่ นี่จึงเห็นได้ชัดว่าตอนนี้คือกลม นี่คือม่านพอสมควรแล้วนะครับผมนี่ นี่ ประมาณเกือบยี่สิบต้นครับผมนี่ ในแต่ละกอแต่ละกอเนาะ บาดที่นี่หลายคนสอบถามว่าความสูงนี่ เท่าใดน้อหนุ่มขวัญชัยสำหรับ YT ศูนย์ศูนย์หก เข้า ความสูงนี่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรสิบเซนครับพี่น้อง เมตรถึงเมตรสิบเซนครับพี่น้องครับ ซึ่งความสูงนะครับอยู่ระหว่าง หนึ่งเมตรนะครับถึงหนึ่งเมตรสิบเซน คือเฮาวัดจาก โค่นต้นมาถึงใบธงครับผมอืม ก็ไม่สูงมากก็เลยทำให้ไม่ล้มครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นความหวังของแฮปปี้การเกษตรนะครับผมนี่เนาะ นี่สำหรับ YT ศูนย์ศูนย์หก ของเราครับผม นี่ บ่ว่าสิทายไปทางไหนครับทายไปทายมานี่ ก็งามคือเก่าเหมือนเดิมเบิ่งนะครับทางด้านนี้ก็คือกันนี่โอ้ยนี่เห็นบ่ นี่ครับนี่ละคือลักษณะของโง่เฮงของเขานะครับ เป็นลักษณะดีนะครับของเขาเนาะนี่ก็สิมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ส่วนเรื่องผลผลิตนะครับเห็นเพื่อนผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำนะครับ บอกว่า ตันสองตันสามยังครับพี่น้องครับในแต่ละไร่เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจึงมาเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่ออกห่วงแล้วหลังจากถอกแล้วนะครับผม รวมไปถึงนะครับหลังเก็บเกี่ยวนี่ครับที่ได้ผลผลิตหลายปันไดนะครับผมพี่น้องครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่เบื้องลักษณะของ ลำต้นนี่เบื้องลักษณะของ แต่ว่าเบื้องต้นนี่เบื้องลักษณะของใบลักษณะของลำต้นนี่ว้าวานบ่พลาดครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับพ่อพี่น้องป้องปาย ท่านใดนะครับอยากสิได้ เข่าสายพันธุ์นี่ครับ YT ศูนย์ศูนย์หก ครับผมอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวันครับผมพี่น้องครับนี่เนาะซึ่งเฮาก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม เขากสิมาภายในบ่กี่มือนี้แล้วนะครับสำหรับฤดูกาล นาปังรอบต่อไปหรือว่าสิใส่หน้าปีก็ได้ครับพี่น้องครับนี่เนาะสามหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องครับนี่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรนะครับขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบุ้ยเป็นแต่สอนให้ครับผม วาย ที ศูนย์ศูนย์หก ครับผม